เป็นห่วงนะคุณผู้ชมเพราะว่าถือว่าเป็นข่าวช็อกวงการบันเทิงบ้านเราวันนี้เลยนะคะเรื่องของโรคโควิด-19
จ้ะ
ที่กำลังแพร่ระบาดอย่างหนักล่าสุดค่ะคนในวงการบันเทิงไทยบ้านเราอย่างคุณแมทธิวดีเนี่ยนะคะออกมาโพสต์คลิปว่าเขาเนี่ยติดเชื้อโควิด-19 แล้วนะคุณผู้ชมนะซึ่งก็ฝากเตือนไปยังผู้ที่ใกล้ชิดของคุณแมทธิวด้วยในช่วง 3-4 วันก่อนหน้านี้ถ้าหากว่ามีรายละเอียดเกี่ยวกับอาการอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะเดี๋ยวแมทธิวจะรีบแจ้งให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งจ้ะ
สวัสดีครับผมแมทธิวครับ ก็อยากจะแจ้งให้ทุกคนทราบยิ่งคนที่ใกล้ชิดผมและได้สัมผัสผมในช่วง 3-4 วันที่ผ่านมาครับว่าผมเป็นโควิด-19 ครับไวรัสที่กำลังระบาดอยู่ในประเทศไทยและทั่วโลกตอนนี้ครับยังไงผมจะแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมมา หลังจากนี้หลังจากที่มีข้อมูลเพิ่มเติมครับแต่ยังไงก็แจ้งไว้สั้นๆก่อนแล้วกันนะครับว่าผมเป็นโควิด-19 ครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราไม่รอช้าเลยสอบถามไปที่ผู้จัดการส่วนตัวของภรรยาของคุณแมทธิวก็คือคุณลิเดียเนี่ยนะก็บอกว่าตอนนี้ยังให้สัมภาษณ์อะไรไม่ได้มากเพราะว่ากำลังเดินทางไปที่โรงพยาบาลกันอยู่
ค่ะ
ส่วนตัวเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะติดมาจากตอนที่ไปญี่ปุ่นนะคะเพราะว่ากลับมานานแล้วกลับมาตั้งแต่ช่วงวันที่15มกราคมแล้วขณะนี้นะทางครอบครัวเลยก็คือทั้งแมทธิวลิเดียแล้วก็ลูกๆทั้งสองคนต้องเริ่มที่จะกักตัวอยู่ที่บ้านแล้วนะคะโดยเมื่อวานนี้ทั้งแมทธิวแล้วก็ลิเดียเนี่ยได้มีการโพสต์ว่าจะปิดค่ายมวยคงสิทธาของตัวเองเป็นเวลา1วัน
อืม
ก็คือวันนี้วันที่13มีนาคมเพื่อที่จะทำการฉีดยาฆ่าเชื้อนะคะขณะที่ในไทม์ไลน์ Instagram ของลีเดียเนี่ยเมื่อวานนี้ก็เพิ่งจะโพสต์ภาพต่อยมวยกับสามีแบบนี้ก็เลยทำให้ทั้งเพื่อนๆแล้วก็แฟนๆเนี่ยเป็นห่วงกันมากโดยเฉพาะอีก2คนในครอบครัวก็คือลูกน้อยทั้ง2คนก็กลัวว่าจะมีอาการเสี่ยงไปด้วยแล้วก็พากันอวยพรว่าอ้าวให้ทุกคนในครอบครัวปลอดภัยก็แล้วกัน
จ้ะ ใช่
ต้องบอกว่าเป็นข่าวที่ค่อนข้างจะช็อกวงการบันเทิงเหมือนกันนะเมื่อเช้าเราช็อกวงการฟุตบอลกันไปแล้วใช่ไหมคุณยังไม่หมดค่ะด้านพระเอกดังอย่างบอมธนินเองเนี่ยนะคะก็โพสต์ข้อความผ่าน
ค่ะ อืม
Instagram ส่วนตัวด้วยบอกว่ากำลังรีบไปตรวจคัดกรองเชื้อโควิด -19 เหตุเพราะว่าเมื่อวันพุธที่ผ่านมาค่ะตัวเองไปถ่ายรายการเดียวกับพี่แมทธิวดีน
อืม
แล้วเดี๋ยวจะมารายงานผลตรวจให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งภายหลังนะคะนี่สำหรับบอมธนินนะคุณผู้ชม
ค่ะ
ยังไม่ได้หมดแค่นี้นะคะคนในวงการบันเทิงที่
อืม
ไปเจอคุณแมทธิวมาไปร่วมงานกับคุณแมทธิวมาอีกหนึ่งคนก็คือพี่หนูเล็กกากา
ได้ร่วมงาน อืม เออ
พี่หนูเล็กเนี่ยโพสต์คลิปเหมือนตัวเองแบบจะร้องไห้รู้สึกมีภาวะเครียดมากเพราะว่า อยากจะไปตรวจเนื่องจากว่าเธอจะเป็นห่วงลูกไงเพราะเธอไปเจอคุณแมทธิวมาล่าสุดเธอบอกว่าเธอโพสต์คลิปเลยเธอบอกว่าเธอกำลังไปหาหมอขอบคุณมากที่แบบแฟนๆเป็นห่วงแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้อยากให้เป็นกำลังใจให้กับเธอยังไม่หมดค่ะมีอีกหนึ่งคนค่ะ
อืม ใช่ค่ะ อืม อืม ค่ะยังมีอีกหนึ่งคนเหรอคะ
คุณอาร์ตพศุตม์ค่ะก็ออกมาโพสต์คลิปแล้วว่าเดี๋ยวจะไปตรวจนะคะเพราะว่ามีโอกาสได้ไปต่อยมวยที่ค่ายมวยของคุณแมทธิวมา
เออนั่นแหละคุณ อืม ค่ะ เออนะอะดูความคิดเห็นชาวเน็ตนะคะ
ใช่
เป็นห่วงอยู่2 คนนะคะคือดีแลนแล้วก็น้องเดมี่
ค่ะ ใช่กำลังเด็กเลยแล้วโรงเรียนของดีแลนก็ปิดแล้วด้วยโรงเรียนนานาชาติอ่ะ
นั่นแหละ เออ ค่ะ อะคุณผู้ชมค่ะก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวคุณแมทธิวนะคะ
ค่ะ